โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็ สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆก็วันนี้นะทุกคนพี่มีโค้ดมาแจกกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้พี่ก็นะครับผมเอาโค้ดมาให้น้องๆกันนะผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามไว้นะครับทุกคนจะได้เป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมพี่ก็เอาโค้ดมาแจกกันอีกแล้วแล้วสำหรับโค้ดวันนี้นะมันก็จะมีโค้ดตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่ฮะ แล้วก็จะมี1โค้ดนะอีก1โค้ดก็อยู่ตรงนี้นะครับน้องๆคนไหนนะผมที่มองไม่เห็นโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับทุกคนก็ตามนั้นเลยนะครับทุกคน มาดูว่าพี่ได้เท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคมันยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคน ก็ โอเคทุกคนนี่ครับผมก็จะเป็นโค้ด ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะได้เท่านี้เลยนะครับทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างนะผมคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้นะทุกคนก็จะมีเป็นพวกเซตหัวค้างคาวหมวกF อะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็น้องๆแบบชอบอันไหนน้องอยากเล่นเกมไหนน้องก็เล่นเลยนะครับก็จะมีเป็นร้านค้าสุดแรงกับร้านค้าสุดคุ้มนะครับ ก็พวกร้านค้าสุดคุ้มก็จะมีประมาณนี้เนาะพวก F เสื้อไฟนะเร็วรวมกันทอง นะผมก็เซตนักแข่งเซตบาวันก็มีนะครับทุกคน หรือใครไม่ชอบแบบอันนี้นะผมก็ให้ ก็จะมีแบบอันนี้ด้วยนะครับทุกคนที่เป็นวงล้อนะครับผมเป็นวงล้อหมัดตึงนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นวงล้อปักธงด้วยนะครับ นี่ทุกคนเป็นไง ปักธงตึงๆเลยนะทุกคนก็โอเคประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนคือพี่ได้โค้ดมาเรียบร้อยนะทุกคนก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะจัดเป็นอะไรดีนะครับทุกคนวันนี้ไปร้านค้าสุดคุ้มไหมทุกคน ร้านค้าสุดคุ้มครับทุกคนแล้วก็จะมี พี่ว่าจะจัดเป็นกล้ามทองนะผมเพราะว่ากล้ามทองนี้มันเพิ่งกลับมาใช่ปะทุกคนแต่ว่า แต่กล้ามลาวานี้มันยังไม่กลับ เอ้ยกล้ามลาวามันมาแล้วแต่ว่าไม่การันตีด้วยนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นการันตีหรือเปล่าครับผมก็จัดนะครับผม7 9ไป โอเคครับทุกคนนี่ฮะทุกคนก็เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าทุกคนว่ามันจะมีสักอะไรนะผมแต่ว่าแบบอยากให้เป็นสักลาวามากเลยนะผมหรือสักทองก็ได้นะทุกคน โอเคป้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะมีสักลาวาหรือสักทองหรือสักฟ้าอะไรนะผมก็ ไปดูกันครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนที่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็นี่ครับผมจะเป็น เซตนะครับผม เป็น สักลาวานะครับทุกคน ก็หุย คือสักลาวามันไม่มีการันตีอะทุกคน คือรอบนี้แบบหุย คือ ได้สักลาวามานะครับผมโคตรตึงอะทุกคน มีหมัดลาวาด้วยนะครับผมมีหน้ากากไฟครับ แล้วก็หัวจะเป็นหัวแบล็คก๊อตนะครับทุกคน นี่เป็นไงเท่ป่ะทุกคนเท่ป่ะ นี่ทุกคน แล้วก็จะมีปืน up level 7อีก2กระบอกนะครับทุกคนก็จะเป็น พาราเฟล up level 7นะครับทุกคน นี่ไงทุกคนเป็นไง เท่ป่ะทุกคนเท่ป่ะ แล้วก็จะมี M8 up level 7ด้วยนะครับทุกคน อย่างตึงอ่ะทุกคนดูดิ เซตเอาเรื่องจัดทุกคน มีท่าอื่นด้วยนะทุกคนมีท่าที่แบบเท่ๆด้วยนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนถ้าเราหลับไปทุกคนคือตึงเนี่ย เชฟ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  นะประมาณนี้เลยครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับพิกัดนะครับผม อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กด คำว่าสุดนะครับทุกคนก็จะเห็นคอมเมนต์เองนะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้พี่ไปก่อนละกันนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันนะทุกคน